สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ก่อนที่จะชมคลิป ขอให้ท่านผู้ชมกรุณากดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดเพียงครั้งเดียวก็พอนะครับ อย่ากดสองครั้ง ครั้งเดียวก็เกินพอแล้วครับ วันนี้จะพาไปชมสวนทุเรียนที่มีลูกดกๆครับ ดูครับว่าเจ้าของสวนเขาทำอย่างไร ทำแบบไหนและมันมีลูกดกได้อย่างไร และผมจะเฉลยให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับ พูดภาษาถิ่น พูดกันในแนวเพื่อนฝูง มีคำที่ไม่สุภาพเหมาะสม ร่วมอยู่ด้วย ขออภัยในความไม่สุภาพนะครับ มึงอย่าเล่นงั้นเสียวิชาการแม่นแล้ว
บอกว่าธรรมชาติอะ
โอ้ยขอโทษขอโทษข้าวกลองได้แล้ว โอ้
บอกบอกว่าใต้ไม่เห็นเลยนะ มืด
โอ้
มืดสนิทเห็นไหม
โอ้อาจารย์ไม่ทำพลื้นี่เลขเรื่องจริงที่เคยเชื่อว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
จริง
อาอาจารย์ไม่ว่าธรรมชาตินี่อาจารย์
ธรรมชาติ
โอ้อาจารย์ยืนยันนะครับว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ
อ่าเป็นเองนึก
จัด จัดชัวร์แล้วจริง
นึกอยากเป็นก็เป็นเองโอ้ยประทับใจตอนนู้นจริง
ผมเอาชุดเต้นนั่นแหละถึงเวลาเป็นมันก็เป็น
ใจทุนนั่นนะ
ใช้ชุดนั้นนะ
ไอ้เขาอย่าลูกใหญ่ผักส้มที่ที่พ้นปีนี้เห็นว่าเป็นแต่ปลายกิ่ง จำใจ โอ้บรรยากาศดีวะ โอ้ยลูกมากแต่ท้ายไม่กลบท้ายไม่ถูกท้ายไม่เห็นนี่ โอ้ โห เลยไม่เคยเห็นว่าลูกเรียน
มันมืด
อืม มันเลยได้ไม่ถังต้นนั่นนะ
ครับ มันมืด
นี่เรียนตามอาจารย์นี่ตำปลูนี่ดอกแบบนี้ อาจารย์ไม่
<laughs> ตับเรือธรรมชาติมาเลย
<laughs> เอาธรรมชาติกันเออ
<laughs> ธรรมชาติ
เอา ไม่ใช่เห็นหน้านี่ <laughs> เห็นเกียงโกเดี๋ยวก็ตามสูตรว่าทำเรื่อยดอกลำบากแล้ว <laughs> โอ้มาชมเรียนครับ โอ้อาจารย์ไม่ว่าธรรมชาติว่าเชื่อไหมพี่น้อง โอ้
ดูต้นตรงใต้ต้นเล็กต้นหลางงู
โอ้ลูกกลมๆตั้งปี โอ้ โอ้โน่พวง น้อยอ่ะ อืม โอ้ เรียนพวงไอ้นี่เป็นพวงเป็นพวงแล้ว
เป็นลายไม่ใช่เป็นพวง
เป็นลายเออ โอ้อะไรตอนนี้แล้ว
พอดีเดี๋ยว ยังยังมีลูก
โอ้ตอนนี้ร้อยก็ไปเรื่อยไหมเออ ไม่ เป็นกองอันนี้ โอ้มันแหล่ไม่เห็นในกลอง
ตอนนี้เลยไม่ได้ตัดเตี้ย
โอ้ โอ้ดูกิ่งนี้ดูกิ่งนี้
พอขึ้นไปเลยกัน
โอ้ โอ้เลยกิ่งบนโอ้ โอ้ทุเรียนทลาย ลูกลมช่วยโอ้กิ่งนั้นแล้ว เอากิ่งนี้หลายกิ่งหลายกิ่งเอากิ่งนี้กิ่งนี้เอา โอ้ อ่าโดย
เกก็มีเล่นก็ยังนะ
โอ้เปล่าไว้เลยนี่ โอ้ นี่ผมว่าเกือบสองร้อยนี่ไม่รู้สองร้อย
ส่งเลยว่า
สองร้อยว่านะ
ครับ
โอ้
สองร้อยยี่สิบ
อะไรตอนเลยอะไรตอนเดิมอะไรตอนย่อยอะไรตอนย่อยโน่นเจ้ากล้องโน่นหนังโน่นน่าน่าน่าอยากกิวดีเจ้ากล้อง
อยากอยากคิวแล้ว
<laughs> โอ้ทุเรียนลายโอ้ อาจารย์ไม่แห้งดอยอะไรแล้วนี่ ไม่ใช่ดอยลิงนี่ดอยอะไรก็เรียก
หน่อยใหญ่น้อมนะ
ดอยใหญ่น้อง <laughs> โอ้ รอยจริงจริง อ่าเลยจะกล้องตีก่อนตามได้นะครับ
เดี๋ยวตามมาแกพูดกันต้องไปจะตู้กัน
คุยได้นู่น นู่นเลยกล้ามทองนะนู่นนู่นนู่นนี่เนอะเนอะ
ขึ้นแต่ต้นนี้
อ่า โน่คนควบคุมงานโน่โน่ โน่บายใจ ปัวตำดอกมียาดำวง ดู ตายแล้ว อ๋อโอเคสวัสดีครับ มาฟังเจ้าของสวนอีกแปลงครับ มาดูว่าเขาจะตอบว่าอะไร ตั้งใจฟังดีๆนะครับ
มันไม่หลาไป
เสียงเขาเบาไปหน่อย ได้ยินไม่ค่อยถนัด
มันส่งดิข้าวันยุ่งแดดเสียงโอ้มัวกับตาย
โอ้ย ตาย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 
ต้องใต้มาข้างบนนะติดวันไหมนะ
<laughs> โอ้ อ่า เรียนตามท่านอาจารย์ครับ <laughs> ทำเพื่อมันดอกพันนี้ครับ
กับบัตตาบ้าบ้ากดบ้าทำแบบนี้
<laughs>
ไม่ต้องเอาวิชาการต้องความบ้า
อะไรความบ้าทำวันนี้
นั่นไง
โอ้ยกลมเก๊กมันเทวดาปันเลย อุ้ย อุ้ยนี่ลูกยาวๆพันนี้แล้วอุ้ยงาม งามแน่ๆ อืม อาจารย์ในบอกตรงๆที่ว่าตำปลื้อนี่ตำโลได้ด้วยป่ะนี้
น้อยทำธรรมชาติไม่ต้องทำ
ปล่อยตามธรรมชาติ นี่โยงเอาจริงไงนะ
อยู่จริง
น้อยอย่าคน โนเจ้ากองโนโนโน <laughs>
เบือก็ตายไปนะ เจ้ากล้องเบือก็ตาย
เจ้ากองฝีมือสุดยอดเลยโนโยงไงดู หมายความมาตั้งซอยกินรวบแล้วเจ้ากอง <laughs> โอ้ห้ามงามงาม
เรียนร่วมป่าไปทำบุญมาได้ทุกนี้
ห้ามหลายห้ามหลาย
เรียนในทุนอะไร
อ๋อนี่ตัดถุงมือนี่ แตงเออ
มันได้เนี่ย
เออ
เนี่ยตรงมันไม่เยอะมันดูไว้กัน
อ๋อ โอเค ที่ผมนำเสนอคลิปนี้เห็นโฆษณาขายยาขายสารเคมีตามโซเชียล มีหลายเพจ บอกสรรพคุณว่าทำให้ทุเรียนติดผลดก ทำได้หรือไม่ได้ผมและของเพื่อนไม่เคยใช้ มันจะดกหรือไม่ดก มันอยู่ที่ความพร้อมของต้น จังหวะของใบและอากาศซะมากกว่า ไม่ใช่ว่ายานี้ดี ฉีดแล้วทำให้ติดลูกดก ก็อย่างที่รู้ปีนี้อากาศไม่เป็นใจ สิ่งเร้าไม่ได้ และทำให้หลายๆท่านไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่เพราะยา สวนที่ผมถ่ายคลิปมา ไม่ได้มียาดียาวิเศษ เพียงแค่สะสมปกติ แล้วก็รอ สุดท้ายก็อย่างที่เห็นครับ ทุเรียนปีนี้มีน้อย แต่ราคายังไม่ดีขึ้นเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ต้นทุน การผลิตเพิ่มขึ้นทุกปี ปุ๋ยแพงยาแพง แรงงานก็ต้องจ้างสูงขึ้น ทางแก้แรกๆเลยก็คือต้องลดต้นทุน ปุ๋ยก็ต้องใส่แบบเข้าใจสูตร ยาก็ต้องเอาที่จดทะเบียนถูกต้อง ยาฆ่าเพลี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ทุกครั้ง ฉีดตอนใบผลิทีหนึ่ง และอีกทีก็ฉีดตอนที่ใบคลี่หมด เท่านี้ก็สวยแล้วครับ ถ้าเราใส่ทุกครั้งมันก็เปลือง เพลี้ยมันจะทำลายใบไปบ้างก็ช่างมัน ขายลูกไม่ได้ขายใบครับ
Wow.
น้ำตาลทางด่วนหรือกรดอะมิโน ไม่จำเป็นต้องใช้บ่อย ต้นไม้มันทำของมันได้ สารเคมีที่ใช้ ผมใช้แต่ของราคาถูก สั่งซื้อในเพจเอา ตายดีเหมือนกัน ลองดูครับ แล้วท่านจะประหยัดต้นทุนไปได้เยอะ ครับ คลิปนี้ก็อยากจะบอกแค่นี้ ทุกอย่างมันไม่เป็นใจ ฝนฟ้าอากาศไม่เหมือนเดิม ราคาทุเรียนก็ถือว่าไม่ดี แต่ก็ยังพอรับได้ ปรับตัวครับ การลงทุน ยังไงมันก็ต้องลงทุนอยู่แล้ว แต่ทำยังไงให้ได้กำไรสูงสุด สรุปคือ เจ้าของสวนทั้งสองแปลงที่ผมไปถามว่าทำยังไงให้ติดผลดก เขาก็ตอบว่าไม่ได้ใช้สารพิเศษอะไร สารแพคโคบิทาโซนก็ไม่ได้ฉีด สะสมไปสองสามรอบมันก็ออกดอกเอง ทั้งๆที่ของท่านอื่น ฉีดสะสมก็หลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้ติดลูกดกดีทุกต้น อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ให้ปุ๋ยให้น้ำฉีดเหมือนกันทุกต้น แต่มันก็ไม่ได้ออกลูกดกอย่างนี้ หลายๆแปลงส่วนมากมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ งงในงง ดวงก็มีส่วนสำคัญนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ <laughs>
พอถ้าวันนึงผมรู้ทันทีว่ามันไม่ว่าง
นี่ นี่อาจารย์วินิจฉัยเรื่องใจเรียนไม่เป็นโลตีปีนี้ วินิจฉัยแต่
เพื่อออกซินเพื่อจิบเบอร์ลินมันสร้างไม่ทันถึงมันโทรังซี่ไม่ได้
รู้รังสี
<laughs> ผมก็แล่ไปตามที่ว่า <laughs> บอดีก็ บอสี่สิบสองผมยอมนะ
โตรังสีแสงอ่ะ
เออที่ไปหัวกับซ่าเลยเหมือนห้าสิบเลือดโน่นตีจอด
อืม
ตีจอด ลงเขาว่าไหนยี่ห้า ผมไม่เจอเลยผมเดือดคุย <laughs> รุ่นไปเลย
อ๋อ
ถึงโมโหไม่อ๋อมันดันนั้น
อ๋อ
ไม่ได้ใจมันนำมันเขือเลยเมื่อคนนั้นที่แล้วมันดันก็สู้ไปเลย
กราบขอบพระคุณที่กดติดตามสวัสดีครับ